สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ EP นี้ปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชค มาแล้วนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมา 61 เข้าตรงๆนะครับ หลายๆท่านได้ 843 ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับในงวดที่ผ่านมาอย่างไม่ได้เลยก็คือ 61 นะครับ 61 เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็หลายๆท่านได้ 843 43 นะครับ ก็เรียกได้ว่าดูดีๆ อาจจะมีโชคนะครับเนี่ยนะครับก็มีมองได้ทั้ง 48 มองได้ทั้ง 43 นะครับ ก็เป็นทั้ง 843 61 16 ธันวาคม แม่ตะเคียนให้โชคนะครับมาแล้วนะครับ ไปลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ตัวปริศนานะครับจะซ่อนแอบตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับสำหรับคำใบ้ปริศนานะครับ มีคำว่าจิ้งจกกับหงส์2ตัวตายขึ้นบนนะครับ จิ้งจกก็จะมีเบิ้ลหรือเปล่านะครับ 77 ไหมนะครับ 762 หรือ 752 นะครับ ก็คือตาม ส่วนในด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าหงส์3ตัวตายลงล่างนะครับ ก็น่าจะเป็น 63 หรือ 53 นะครับ ถ้าตามมุมมองส่วนตัวนะครับที่ปริศนาซ่อนเอาไว้ก็น่าจะเป็น 63 หรือ 53 สำหรับ 2 ตัวล่างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ FC นะครับจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ลองดู ส่วนตัวเลขด้านล่างนะครับ ที่เป็นตัวเลขปริศนานะครับ ดูดีๆ แกะดีๆ อาจจะมี 3 ตัวซ่อนเอาไว้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ โดยมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็น่าจะตรงกับคำใบ้ปริศนานะครับ น่าจะมี 762 752 อาจจะมี 756 หรือ 759 นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น 62 63 นะครับ 62 63 หรืออาจจะมี 69 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เท่าที่มองดูนะครับ ในช่วงท้ายก็จะมีแนวทางหวยซองที่น่าสนใจนะครับมาฝากกันนะครับแอดเบสพารวยวางแนวทางแล้วสำหรับงวดนี้ฟันล่างที่ 5 นะครับมี 51 50 59 58 ชุดพิเศษ 05 นะครับ ก็เป็น 51 50 59 58 พิเศษ 05 นะครับ แอดเบสพารวยนะครับลงเอาไว้วันที่2นะครับเวลา 3 ทุ่ม 20 ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับชุด 2 ตัว อันนี้เป็น 4 คู่ล่างนะครับ แอดเบสพารวยชุดบนนะครับอันนี้ฟันเน้นๆที่ 9 มี 91 97 95 90 98 และ 96 เป็นชุด 2 ตัว เน้นบนนะครับในชุดนี้ ส่วนชุด 3 ตัวก็จะมี 990 991 997 998 แล้วก็ 995 นะครับ ก็ลงแนวทางตั้งแต่วันที่2นะครับ 4 ทุ่มของวันที่ 2 นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับแอดเบสพารวยนะครับใครที่ตามแนวทางอยู่ ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ มาดูกันที่อาจารย์ต้อยคนบ้าหวยนะครับ งวดที่แล้ววิ่ง 3 เข้าตรงๆนะครับงวดนี้วิ่งรูดบน 8 เม็ดเดียวนะครับ วิ่งรูด 8 มี 81 82 83 แล้วก็เน้นไปที่ 82 นะครับสำหรับชุด 2 หางนะครับ 82 รอง 81 นะครับแล้วก็จะมี 982 182 382 และ 582 เป็นชุด 3 ตัว ส่วน 2 ตัวล่าง ก็จะมี 17 27 18 28 แล้วก็ 19 นะครับเน้นไปที่ 18 กับ 28 แนวทางให้ด้วยใจนะครับงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะครับได้ทั้ง 61 ได้ทั้ง 43 นะครับ งวดนี้ 2 ตัวบนล่างวางที่ 36 37 38 46 47 48 56 57 58 ส่วน 2 ตัวบนเน้นๆ 4 หาง นะครับ 36 37 46 47 นะครับ แล้วก็วางอีก 2 ชุดเป็นตัวกันนะครับก็คือ 38 กับ 48 นะครับ งวดที่แล้วปังนะครับงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ให้ด้วยใจนะครับ มาต่อกันที่ ปฏิทินคำชะโนดรูปแบบเก่านะครับ อันนี้เป็นคำชะโนดรูปแบบเก่านะครับดั้งเดิมนะครับ ตัวเด่น4กับ2นะครับมี49 45 46 29 25 26นะครับเป็นแนวทาง เลขปฏิทินคำชะโนดรุ่นเก่านะครับใครที่ตามอยู่ก็ นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ เลขใบเขียวนะครับเลขใบเขียวให้โชคนะครับงวดนี้92 24 49 56แล้วก็69นะครับ ใครที่ตามใบเขียวเหนียวซับนะครับก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ92 24 49 56แล้วก็69นะครับ ใบนี้เป็นของแอดน้ำพุนะครับโปงเดียวจอดนะครับชุดเดียวเม็ดเดียว1 8 4 8 4นะครับ เม็ดเดียว3ตัว184เม็ดเดียวจอดนะครับแล้วก็เม็ดเดียว2ตัว84นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่นำมาให้เป็น ข้อมูลนะครับสำหรับแอดน้ำพุนะครับ แล้วก็ ใบนี้นะครับเป็นของแอดลูกสายน้ำนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับได้61ตรงๆนะครับ ได้61ตรงๆนะครับก็เสียดายนะครับสำหรับหลัก4ตามสูตรเนี่ยมี49 40 41 42นะครับก็เว้น43เอาไว้นะครับ ก็น่าเสียดายทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับ16ธันวาคมนะครับ เลขตามสูตรนะครับ เลขตามสูตรงวดนี้ นะครับมีเด่น9เป็นตัวเด่นนะครับ ก็จะมี92 93แล้วก็94นะครับเป็น3หางที่ฝากไว้เน้นๆเลยนะครับงวดนี้สำหรับ ลูกสายน้ำนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ